เปิดเลยเอ้ย
เอาอย่าง ดีครับผม MIN SODA นะฮะ
ไม่ใช่ช่อง
อ๋อ
เอาไป
ดีนะ
เออดีมองกล้องดิอันนี้ผม
เอาพบวันนี้ดีฮะวันนี้พบกับช่อง MIN SODA นะฮะ
เฮ้ยโยโฮแมนวันนี้อยู่กับใครกัน
โยโฮ ฟาลิสฟาลิสฟาลิส
เฮ้ยฟาริส แมน
ย่า
มาซับ
เยี่ยมมาซา
กระดาว
เยี่ยมเยี่ยม
กุ๊กกุ๊กแม็กเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อ้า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 
ไม่เล่น
กูจะเล่าอะไรฟัง
อ่ะ
วันนั้นเว้ยเพื่อนกู
แล้วรองเท้าสีอะไร
สีทอง
สีทอง
วันนั้นเว้ยเหยียบขี้โคลนมาไงมันเลยเหลืองเลยออกทอง
ใช่เหรอ แล้วโกอ่ะ
เออโกไปแล้ว
โกไปแล้ว
เอา
ยืนอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว อันนี้อ่ะ
เราอ่ะ
นั้นเพื่อนกูเนี่ย
เออ
คุยแชทกันไอ้
อ่ะ เฮ้ยทำไมลืมเลย
เกือบ
เกือบลืมอาโกอยู่ไหนแล้วตอนนี้
โกไปแล้ว
ยืนอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว เพื่อนกูทักมาอ่ะเฮ้ยเนี่ย
อ่ะ แหวนไปไหนแหวน
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อ้าวแล้วโกอ่ะ
จัด ฮะ
โกอ่ะ
ไปแล้ว
ยืนอยู่คนเดียว
คนเดียวได้ยินไหม
ยัง ยืนอยู่คนเดียวว้าแหว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไม่มีอะไรอ่ะ
ไอ้ ไม่มีเลยอ่ะเล่าต่อยืนอยู่คนเดียว
อ๋อ เดี๋ยวต่อต่อยนะ
เอาทำไมอ่ะ
มีต่อ
ไม่บอกเพิ่งต่อยอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งยังไม่ต่อยไง
เพราะอะไร
เพิ่งต่อย
อ่ะต่อยตอนไหน
แต่ยังไม่ต่อยต่อ
อ่ะแล้วโกอ่ะโก
โกไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกูบอกคนเดียวฝากเงินตลอดอ่ะ
ยืนอยู่คนเดียว
เพื่อนย้ายไปอยู่คลองสามเพื่อนเพิ่งย้ายไปอยู่คลองสามกูงงเฮ้ยเพื่อน
อ่ะ อ่ะ
ทำไมเพื่อนมึงอายุเท่า
ผีเท่าไหนอ่ะ
25แล้ว25 26 25 26แล้วไอ้เรื่อง25
เออ
26แล้วยังต้องไปพึ่งยายอีกเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มันบอกว่าเพิ่งย้ายมาคลองสามพอ
อ๋อ
บายบายก็ ล้านวิวปะ บาย